ชาวบ้านหมู่ที่เจ็ดบ้านเนินยุ้งตำบลรังนกอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรต้องช่วยกันแกะปลาสร้อยมีปลาตะเพียนปลาขยงปลากระดี่ที่ติดตาข่ายกว่าสามสิบผืนหลังวางตาข่ายจับปลาในช่วงกลางคืนครับแล้วก็ได้ปลาเป็นจำนวนมากเนื่องจากน้ำที่หลากเข้ามาในทุ่งรับน้ำปีนี้มีปริมาณค่อนข้างมากทีเดียวเยอะขนาดนี้เลยนะครับทุ่งรับน้ำบ้านเนินยุ้งมีประชากรเกือบหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนะครับกว่าร้อยละเก้าสิบเขาไม่มีที่นาเป็นของตัวเองพวกเขาก็เลยยังคงยึดอาชีพหาปลาในฤดูน้ำหลากแล้วก็มีอาชีพเสริมด้วยการไปขายแรงงานทั่วไปในช่วงหน้าแล้งช่วงที่ไม่มีน้ำหลากและดูเหมือนว่าปีนี้หลังจากที่ปริมาณน้ำค่อนข้างมากตั้งแต่ต้นฤดูทำให้มีปลาจำนวนมากในนาข้าวในพื้นที่รับน้ำมากขึ้นพวกเขาบอกว่าหนึ่งวันขายปลาได้กว่าสามร้อยบาทเลยครับ
น้ำปีนี้ก็ค่อนข้างดีนะมันมาไวผิดปกติไง
อ๋อ
แต่ทุกทีมันจะมาล่ากว่านี้ถ้ามาดีปลาก็ชุมครับ
อืมถือว่าเป็นปีทองเลย
ก็ใช่ครับ
อืมชาวแล้วชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่มีอาชีพหาปลาโดยตรงเลยไหมครับ
อ่าก็หาปลากันทางงานทั้งหมู่บ้านนะครับ ส่วนมากจะเป็นอาชีพรับจ้างส่วนมากแต่ประมงก็คืองานหลักของตอนน้ำมาครับ
แล้วสรุปว่าคือตอนนี้ก็คือรายได้หลักจากการหาปลาเลย
ใช่ครับ
ส่วนแม่ค้าปลาในหมู่บ้านที่รับซื้อปลาไปขายต่อให้กับคนในเมืองนะครับแม่ค้าในเมืองแบบนี้เขาเล่าว่าปีนี้น้ำมาเร็วจริงครับทำให้มองว่าเป็นปีทองของหมู่บ้านแห่งนี้เลยครับแต่เมื่อมีปลาค่อนข้างมากราคารับซื้อก็อาจจะลดลงไปเล็กน้อยครับ
ช ถ้าเทียบกับทุกปี ราคาปีนี้เหมือนจะตกกว่าทุกปี
เพราะอะไรอ่ะ
เหมือนปลามีทั่วถึงค่ะ เพราะว่า
ปลามันเยอะ
ใช่ เพราะว่าน้ำก็มีทั่วทุกที่แล้วอะค่ะช่วงเนี้ย
อืม อ่า
แล้ว ปลาก็จะมีทุกที่ ราคามันก็ต้องตกไปตามจำนวนปลาที่มันเยอะอะค่ะ
อืมแล้วอย่างเยอะปลาที่รับซื้อเนี่ยครับปลาอะไรบ้างราคาประมาณเท่าไหร่ตอนนี้
ก็อย่างปลาช่อนตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ซื้อรวม ๆ เลยก็ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ประมาณเนี้ยค่ะ
ชาวบ้านเนินยุ้งจะสามารถหาปลาขายไปจนกว่าน้ำจะแห้งเลยนะครับคาดว่ากินเวลาประมาณ สามถึงสี่ เดือนนับจากนี้ก็เป็นช่วงเวลาทองที่ชาวบ้านจะต้องเร่งจับปลาไปขายเพื่อเก็บเงินให้ได้มากที่สุดเพราะว่าพอถึงช่วงฤดูแล้งครับอาชีพประมงเนี่ยก็ต้องหยุดลงไปแล้วก็ไปรับจ้างแทนนะครับ